แอนิเมชันแนวชีวิตประจำวัน เนื้อหาดี ภาพสวย ฉากแอคชั่นโคตรเทพ เขาทำได้ยังไง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้คือน้องเมดมังกรของคุณโคบายาชินะครับผม ผู้รังสรรค์ของอนิเมะเรื่องนี้คือสตูดิโอระดับเทพอย่าง Kyoto Animation นะครับหรือ KyoAni นั่นเองหนึ่งในสตูดิโอทำแอนิเมชันแนวหน้าของญี่ปุ่นนะครับผมที่มีผลงานขึ้นหิ้งอย่าง Violet Evergarden นะครับและยังมีอนิเมะระดับท็อปที่งานภาพอลังการอีกมากมายก่ายกองที่ถ้าเอางานภาพมาเทียบกับอนิเมะยุคนี้มันก็ยังสู้ได้สบายๆเลยครับซึ่งสาเหตุของงานภาพระดับเทพเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากทุนสร้างที่มหาศาลหรือมีงบประมาณที่เยอะแยะอะไรนะครับผมแต่สิ่งที่ KyoAni มีนะครับแต่ว่าสตูดิโออื่นไม่ค่อยจะมีกันและนั่นก็คือเวลาครับผมใช่ครับเขามีเวลามหาศาลมากๆข้อมูลจาก Sakuga Blog cbr.com และ kyotoanimation.com นะครับโดยการทำงานของสตูดิโอ KyoAni เนี่ยจะไม่มีการจ้างฟรีแลนซ์เลยนะครับหรือว่าจะไม่มีการนำคนนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการทำแอนิเมชันเลยนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มและจบในบริษัทเท่านั้นตั้งแต่การรับงานตีความบทเขียนบทเขียนสคริปต์เขียนสตอรี่บอร์ดทำแอนิเมชันลงสีคือยกเว้นเสียงอ่ะทุกอย่างจะต้องจบในบริษัทโดยคนในบริษัทเท่านั้นนะครับและพวกเขาก็รับงานน้อยมากๆครับมากๆจริงๆอนิเมะส่วนใหญ่ที่พวกเขารับอยู่ตอนนี้มันคืออนิเมะที่พวกเขารับเมื่อประมาณชาติที่แล้วได้อะและตอนนี้ก็ยังทำอยู่อะโดยอนิเมะที่ออกอากาศโดย KyoAni เนี่ยต่อปีนะครับมีแค่ประมาณ 1-2 เรื่องเท่านั้นเองซึ่งถ้าเทียบกับสตูดิโออื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆครับและเขาเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ6ปีแล้วซึ่งที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณภาพงานมากกว่าปริมาณงานมากๆครับทำให้เขามีเวลาในการคิดสร้างสรรค์ผลงานมีเวลาในการใส่รายละเอียดใส่ passion ของตัวเองลงไปในผลงานเยอะมากๆครับผมอย่างไออนิเมะแนวชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีซีนแอคชั่นที่ดีขนาดนั้นก็ได้มันก็สนุกได้แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังเลือกที่จะใส่มาอยู่ดีและงานที่ออกมาเนี่ยมันก็ดีมากๆจริงๆครับ